สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ EP ที่ 202 นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID line 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่ 1 นะคะ สำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระนอนกุเจดีย์เล็กนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระนอนกุเจดีย์เล็กนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญพระราชทานไม่ทราบปีนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญพระราชทานไม่ทราบปีนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะจ๊ะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะกับพระรายการที่5นะคะเป็น พระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็น หลวงพ่อเงินปั๊มนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่6นะคะเป็นหลวงพ่อเงินปั๊มนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่7นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะเป็นพระหลวงพ่อเนียมนะคะพิมพ์คลองตะเกียบนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่8นะคะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์คลองตะเกียบนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะกับพระรายการที่9นะคะเป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะเป็นพระปิดตานะคะ โอเคนะกับพระรายการที่10นะคะเป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่11นะคะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่12นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่13นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะจะเป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่14นะคะเป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 16 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ โอเคนะคะรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 20 นะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระบูชาขนาดห้อยคอนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 20 นะ 21 นะคะ เป็นพระบูชาขนาดห้อยคอนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงปู่ศุขนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงปู่ศุขนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ โอเคนะคะ พระรายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ โอเคนะคะ พระก็รับชมทั้งหมด 25 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ พระทุกรายการรายการละ 300 บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ขอจบ EP ที่ 202 จ้า